ครับสวัสดีนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็จะพาติดตั้งตัว Ionic นะครับเวอร์ชันสองนั่นเองนะครับซึ่งก็เอาไว้ทำ Mobile App นะครับ โอเคก่อนที่เราจะศึกษานะครับหรือว่าจะเรียนตัว Ionic เนี่ยนะครับเวอร์ชันสองเนี่ยนะครับเราจะต้องมี เครื่องมือนะครับอะไรบ้างนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะฮะอันนี้ผมวักให้นิดนึง อ่ะอย่างแรกนะครับก็คือเราต้องมี Git ก่อน นะครับอ่ามี Git ก่อนก็เข้าไปที่เว็บของเขาเลยนะฮะตามนี้แล้วก็เนี่ยครับ นะฮะ git scm นะครับ com นะครับก็อันนี้ผมไม่พาติดตั้งนะก็คือ เพราะว่าที่โปรแกรมที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยคือ next อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้เราติดตั้งเลยนะครับอันแรกก็ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็คือตัว editor ที่เราจะใช้เขียนโค้ดนะครับก็คือ ในที่นี้เราก็จะใช้เป็นตัว Visual Studio Code นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะฮะก็เข้าไปที่เว็บตามนี้นะครับหรือใครจะค้น Google ก็ได้นะครับ วี เอส Code ก็ได้นะฮะก็คือก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับจากนั้นก็ กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้เราก็จะเอาไว้เขียนตัว Ionic สองนะครับซึ่งมันก็ใช้ Angular สองนะเนาะนะครับซึ่งเราต้องเขียน TypeScript ด้วยนะฮะ โอเคได้แล้วหน้าตาก็จะไอคอนตัวนี้นะครับก็เปิดขึ้นมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับโอเคได้สองแล้ว อันที่สามนะครับก็คืออ่าเป็นตัว Node.js เวอร์ชันล่าสุด นะครับให้เราเข้าไปที่เว็บของ Node.js นะครับตามนี้ อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดตัวล่าสุดมานะครับอ่าตัวนี้แหละ อ่า current เนี่ยนะครับ แล้วก็ติดตั้งการติดตั้ง Node ก็เอ่อ next อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตัวถัดมานะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็โอเคข้ามมาตัวที่สี่นะครับก็คือเป็น Android Studio นะครับถ้าเราจะ build หรือว่า deploy ไปที่ทำเป็น Android App นะครับแล้วก็ให้เราติดตั้งตัว Android Studio ด้วยนะครับจริงๆเราเอาไม่ได้เอาไว้ทำ ไอ ดี อี เขียน <laughs> Android หรอกนะครับคือเราจะเอาไว้ build นะครับหรือ deploy ด้วยเพราะว่ามันจะมี เอส ดี เค ติดมาด้วยตัวนี้นะครับอ่าแล้วมันก็จะ set path set อะไรให้เราเรียบร้อยซึ่งมันก็จะเอ่อเร็วกว่าที่เราต้องไปลง เอส ดี เค แยกอะไรแบบนี้นะครับก็แนะนำให้ติดตั้งตัวนี้ไปเลยนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยเราอาจจะใช้ความสามารถของ ไอ ดี อี ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างอ่าอาจจะไว้ gen keystore หรืออะไรนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับครบหรือยังนะครับมาเพราะฉะนั้นก็ให้ไล่ติดตั้งตามนี้ให้ครบนะครับไม่มีอะไร next อย่างเดียวเลยนะฮะ โอเคนะครับ อ่าต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ ติดตั้ง Ionic อ่าโอเคนะครับ การติดตั้ง Ionic นะครับ ให้เราเปิดตัว Node.js นี่แหละขึ้นมานะครับจริงเราพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ หา Node Command Prompt นะครับ หา Node Command Prompt นะฮะเวลาที่เราจะเปิดตัว Node Command Prompt ก็อย่าลืม run as administrator ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรันในโหมดของ admin นะครับ โอเคนะฮะ อ่าคราวนี้ผมขอ ซี ดี ออกมาที่ไดรฟ์ C ก่อนแล้วกันเนาะอ่า โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยลง Ionic เลยนะครับอ่าถ้าเราสามารถเราสามารถที่เข้าเว็บนะครับของของตัว Ionic เนี่ยนะอ่าเดี๋ยวผมเข้าใหม่ก็ได้ นะครับ ก็สามารถมา copy คำสั่งได้เลยนะครับอ่าตรงตัวอ่า documentation ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่นะครับ setup ตรงนี้ได้เลย นะครับเนี่ยอันนี้คือคำสั่ง ในการติดตั้งก็คือเราสามารถ copy ตัวเนี้ย อ่าไปวางแล้วก็ enter ได้เลย นะครับ อ่าแต่คราวนี้นะครับถ้าใครมี Ionic เวอร์ชันเก่าอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ remove ออกก่อนหรือ uninstall ออกก่อนด้วยคำสั่งนี้ก็คือเติม uninstall เข้าไป นะครับ npm แล้วก็ uninstall dash g นะครับ Ionic Cordova เข้าไปตรงนี้ ก่อน นะครับ คือเอาออกก่อนนะครับ ก็ enter ไปนะครับรอพักหนึ่งมันก็จะ uninstall ไป คราวนี้เราก็ใช้คำสั่งนะครับ เพื่อที่จะ clear หรือ clean cache ของ npm นะครับ จากนั้นค่อยมาลงตัวนี้ตามปกติ โอเคไหมครับ ในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสมมุติว่าเครื่องผมเนี่ย ยังไม่เคยลงเลยนะครับยังไม่เคยลงเลย ผมก็จะ ใช้คำสั่งนะครับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะติดตั้งเลยนะครับ ต่อมาผมก็จะติดตั้งเลยนะครับ โดย copy คำสั่งตรงนี้นะครับอพอดีตัวนี้มันรวมเป็นบรรทัดเดียวนะครับ จริงๆจะมี สอง ตัวคือตัว Ionic เองกับตัว Cordova นะครับถ้าใครอยากลงแยกเพื่อที่จะดูว่าเอ้ยมันอาจจะมี error ตอนติดตั้งไหมเนี่ยอาจจะลงแบบนี้ก็ได้นะครับ คือเป็น dash g Ionic แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งก็คือเป็น dash g Cordova นะครับ ก็คือถ้า เราจะได้รู้ว่าแต่ละตัวนี่มันผ่านไหมนะครับ แต่ถ้าเราลงบรรทัดเดียวแบบนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอเค ถ้ามือใหม่เนี่ยอาจจะแยก error ไม่ออกว่าเอ้ยมันเป็นกับ Ionic หรือมันเป็นกับ Cordova อะไรแบบนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถที่จะแยกแบบนี้ได้นะ นะครับ อ่า เช่นอ่ะสมมุติผมแยกก็ได้อ่ะนะครับ ลง สมมติผมลงตัวอ่ะ Ionic ก่อนนะครับ อ่า ผมลงตัว Ionic ก่อน โอเคก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเอออ่าโอเค เดี๋ยวพาลงแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเอ๊ะมัน error เวลาที่เราเอา error ไปค้น Google นะครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้มันเป็นของ Ionic นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อ่ะผมลง Ionic ก่อนแล้วกันนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อด้วย Cordova นะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากติดตั้ง Ionic เรียบร้อยนะครับเนี่ยก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะครับ ก็คือห้ามมีสีแดง <laughs> นะครับ ถ้ามีสีแดงก็คือมันจะมี error เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเอา error นั้นไปค้นนะครับ บรรทัดแรกของ error สีแดงไปค้นนะครับ อันนี้แสดงว่าโอเคนะครับ ไม่มีสีแดงนะครับ คราวนี้นะผมก็จะติดตั้งนะครับตัว Cordova นะครับ ต่อเลยนะครับ โอเค ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ npm install นะครับวรรคขีด g นะครับวรรค Cordova นะครับ แล้วก็กด enter อ๋อลืมไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ Mac นะครับ ก็ใส่ sudo เข้าไปด้วยนะครับ ด้านหน้า นะครับอของทุกคำสั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ รอตัว Cordova กันแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมก็ติดตั้งตัว Cordova เรียบร้อยละนะครับ กับตัว Ionic นะครับอ่าคราวนี้นะครับเราก็พร้อมแล้วคราวนี้นะฮะพร้อมที่จะลองสร้างโปรเจกต์ใหม่กันดูนะครับ อ่าในการสร้างโปรเจกต์นะครับก็คือโอเค ถ้าเราดูตามคู่มือเขานะครับ ก็คือเป็นการ ใช้คำสั่ง ionic start นะครับ แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์หรือชื่อแอปเรานั่นแหละนะครับ ชื่อแอปเราแล้วก็ตามด้วยวรรคนะครับอ่า dash วี สอง นะครับ วี สอง ก็คือเป็นเวอร์ชันสองนั่นแหละ Ionic สอง นะครับ อ่า ถ้าใครใช้ Ionic หนึ่ง นะครับ ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะก็ตัดตัว เอ่อ dash สอง วี สอง นี่ออกไปนะครับ อ้าวโอเคนะฮะคราวนี้ผมจะไม่พาอันนี้มันเป็นแอปเปล่านะครับอ่าคราวนี้ผมจะพาติดตั้งนะครับ ให้ติดตั้งเป็นตัวนี้นะครับ เป็นอ่าตัวนี้ครับ ก็คือให้ใส่ template เข้าไปด้วยก็คือให้มันมี side menu ด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็น template ที่อ่าทีมงานของ Ionic เขาทำให้เราสำเร็จรูปนะครับ เราก็จะมี เมนูเมนูอะไรมาให้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกมากนะครับ คำสั่งในการที่จะ create แอปใหม่หรือสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็คือ Ionic Start นะครับ แล้วตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับหรือชื่อโฟลเดอร์นั่นแหละนะครับ แล้วตามด้วย template แล้วก็ตามด้วยเวอร์ชันนะครับ อ่าผมก็จะ copy มาเลยนะฮะ อ่าพวกเราก็พิมพ์เอาแล้วกันนะครับ อ่าโอเค ผมก็จะมาอ่าเปลี่ยนนะครับตรงชื่อโปรเจกต์นิดนึงครับอ่าบอกว่าเป็น Ionic App สมมุติแล้วกันเป็นชื่อโปรเจกต์ผมนะฮะ โอเค ผมก็กด enter นะครับ เพื่อที่จะ ติดตั้ง นะครับ หรือว่าไม่ใช่ติดตั้งสิ สร้างนะ สร้างตัวแอปใหม่ขึ้นมานะครับ โดยใช้ template ที่ชื่อว่า Site Menu นะครับอ่า อ่าเนี่ยนะครับเขาก็จะไปดาวน์โหลดนะครับตัว template นะครับอยู่ที่ GitHub อ่ามาไว้แล้วก็ install npm package ต่างๆ ลงไปนะครับ อ่าทีนี้ถ้าใครกลัวเวอร์ชันมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับในอนาคตเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดตัวนี้มาเก็บไว้ก็ได้นะฮะ อ่าหรือเก็บ npm อ่าเก็บตัว package.json ไว้ก็ได้ อ่านี่ก็เดี๋ยวผม pause วิดีโอไว้ก่อนนะครับ ก็คือให้มัน install แป๊บหนึ่งครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าถ้าใครได้นะครับโอเคละอ่า install npm เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเนี่ยตรงนี้มาเลยนะฮะเนี่ย ready to go เรียบร้อยนะครับ อ่าคราวนี้ถ้าเราจะทดสอบนะครับก็คืออ่าในเบราว์เซอร์นะครับอ่าในเบราว์เซอร์ก็คือให้เราใช้คำสั่งตัวนี้นะครับก็คือ Ionic Serve นั่นเอง นะครับแต่ถ้าเราจะอ่ารันบนอ่า emulator ต่างๆนะครับก็ใช้ตัว Ionic Run Android นะครับ Ionic Run iOS นะครับเดี๋ยวแต่ต้อง add แพลตฟอร์มก่อนนิดนึงโอเค เดี๋ยวเรา test ที่เบราว์เซอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือก่อนอื่นเราให้เรา cd ไปที่ โฟลเดอร์นะครับเนี่ย ที่เราสร้างไว้ ที่มันสร้างให้นะครับ ไม่ใช่เราสร้างไว้ อันนี้มันสร้างให้เรานะครับ เป็น Ionic App อ่า Ionic App นะครับ ก็คือถ้าเราดูที่ Drive C ใช่ไหมตอนนี้ผมก็จะมีตัว Ionic App เนี่ยเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับ อ่าโอเค refresh นิดนึง นะครับ เป็นอ่าตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็น Ionic App นะครับ ผมก็เข้ามา cd เข้ามาก็คือเข้ามาในนี้แล้วก็สั่ง Ionic นะครับ อ่า serve นะครับ อ่าสั่งรันตัว โปรเจกต์ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าคราวนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะนานนะครับ Ionic ตัวใหม่เนี่ยมันก็จะมี App Script นะครับเขาเรียก App Script ขึ้นมาเพื่อจัดการกับ พวกนี้โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ก็เวอร์ชันหนึ่งละตอนนี้นะฮะที่เราใช้อยู่ตอนนี้ อ่าโอเค อันนี้ก็จะรันที่ localhost นะครับ อ่า port ก็คือ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค ผมก็ อ่ามันก็จะเปิดนะครับ localhost ตัวนี้ อ่าผมก็คงจะไม่ใช้ตัว Edge นะครับ อ่าผมก็จะ copy ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ มาไว้ที่ Google Chrome ของผมเองนะฮะ โอเค อ่าอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคแล้วอย่างเงี้ยใช้ได้ นะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วพร้อมแล้ว นะครับอ่าก็จะมีนะครับ มีลอง test ดูได้ เพจหนึ่งเพจสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเค เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็อาจจะ inspect ดูนิดนึง อ่าแล้วก็เลือกอะไรนะตัวนี้ใช่ไหม โอเค เป็น device นะครับ อ่ะโอเค อย่างเงี้ยใช้ได้ละ ครับ โอเคนะฮะ ประมาณลักษณะนี้ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือเราติดตั้งแล้วก็รันได้แล้วก็คือพร้อมเขียนแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเขียนยังไงก็คือให้เราเปิดตัว Visual Studio Code ขึ้นมา แล้วก็แค่ไป Open ตัวโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะ พัฒนานะครับตัวแอปเรียบร้อยนะครับ ตัว Mobile App เรียบร้อยนะ อะอยู่ไหนแล้วของผมเนี่ยใช่ไหม Ionic App เนี่ยนะครับ ก็ select folder project นะครับของของเราขึ้นมานะครับ ก็เปิดในตัว วี เอส Code นะครับ อ่าโอเค โอเค แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะพัฒนาได้แล้ว นะครับอ่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น แค่นี้ก็ น่าจะพร้อมเรียนแล้วเรียบร้อยนะครับ